ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของการเรียนในวิชา jig และ fixture นะคะ jig และ fixture เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนพื้นฐานงานช่างไม้ ในงานช่างไม้เนี่ยก็คือเราจะพูดให้ชัดเจนก็คือเป็นอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่ง อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือ การเพิ่มผลผลิตของอุตสาหกรรม โดยเฉพาะชิ้นงาน ถ้าเราต้องการให้มีคุณภาพ คุณภาพของชิ้นงานเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็คือ เราต้องสามารถใช้ช่างที่มีความชำนาญในการทำงานในการผลิตเป็นช่างเฉพาะทางนะคะเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการส่งออกไปขายยังต่างประเทศ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องมีการแข่งขันทางด้านปริมาณและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องมีคุณภาพที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน jig และ fixture จึงเข้ามามีบทบาทในการทำงาน เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมามีคุณภาพ กล่าวได้ว่าผลิตภัณฑ์จำนวนมากๆเนี่ยต้องอาศัยการขึ้นรูป ขนาด สัดส่วนและข้อกำหนดที่เหมือนกัน เราจึงต้องนำ jig และ fixture มาช่วยในการทำงานเพื่อให้มีคุณภาพนะคะ jig และ fixture เป็นเครื่องมือสำหรับงานในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเรานำมาช่วยในการผลิตชิ้นงาน ให้มีความเที่ยงตรงเหมือนกันทุกชิ้น ชิ้นงานจะมีความสัมพันธ์ และมีตำแหน่งที่ถูกต้อง ระหว่าง jig และ fixture นั้นชิ้นงานจะถูกรักษาให้คงเดิมอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็จะเก็บไว้ใช้กับงานอุตสาหกรรม ชนิดอื่นที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อช่วยในการผลิตชิ้นงานไม้ให้ได้ขนาดตามมาตรฐาน และมีรายละเอียดการกำหนดอุปกรณ์ทุกชิ้น ว่าเราสามารถนำมาใช้ได้มากน้อยเพียงใด เพราะฉะนั้นการทำงานกับ jig และ fixture ก็คือช่วยให้การทำงานมีการผลิตที่มีต้นทุนค่าใช้จ่ายในการผลิตต่ำ และมีการปรับปรุงคุณภาพของชิ้นงานให้ดีมากขึ้น เราก็มาเข้าเรื่องของ jig และ fixture สิ่งที่ครูจะพูดต่อไปก็คือในเรื่องของความหมายของ jig และ fixture ความสำคัญของ jig และ fixture ประโยชน์ของ jig และ fixture องค์ประกอบของ jig และ fixture หลักการออกแบบ jig และ fixture นะคะ jig และ fixture เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการกำหนดตำแหน่ง จับยึดชิ้นงาน เป็นตัวนำทางของเครื่องมือตัด เป็นตัวนำทางในการประกอบกับเครื่องจักรนะคะ ก่อนที่เราจะทำ jig และ fixture ได้เนี่ย เราควรจะศึกษาเกี่ยวกับเครื่องจักรที่เราจะใช้ก่อน ซึ่งพูดง่ายๆก็คือทุกคนจะต้องนักเรียนที่จะต้องเรียนวิชานี้จะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรก่อนที่จะมาใช้งานประกอบกับ jig และ fixture นะคะ ความหมายของ jig และ fixture คือเราสามารถนำมาใช้ในการกำหนดตำแหน่ง จับยึดและรองรับชิ้นงานให้อยู่คงที่เพื่อเอามาประกบกับต้นแบบนะคะ ใช้จับยึดชิ้นงานให้แนบแน่นมั่นคงในตำแหน่งที่ต้องการ ขณะที่เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ ตามรูปภาพที่ครูแสดงให้ดูในสไลด์ จะเห็นว่า jig และ fixture ที่เราทำขึ้นมาทุกตัวจะใช้ประกอบกับอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า toggle หรือ clamp นะคะ ประโยชน์ของ jig และ fixture 1. เพิ่มอัตราการผลิตนะคะ 2. เพิ่มคุณภาพ 3. ลดการสูญเสียวัตถุดิบ 4. ประหยัดแรงงานฝีมือ และสุดท้ายมีความปลอดภัยในการทำงาน นักเรียนทุกคนคงทราบแล้วนะคะว่าการทำงานกับเครื่องจักรในระบบอุตสาหกรรม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยในการทำงานนะคะ ต่อไปมาดูองค์ประกอบของ jig และ fixture นะคะ jig และ fixture ที่เราจะทำขึ้นจะต้องประกอบด้วย แบบที่เราจะต้องอ่านแบบก่อน เพื่อจะทราบว่า jig จะมีลักษณะไหน เราถึงจะสามารถสร้าง jig และ fixture ให้ได้ตามแบบที่เรานำมาทำ jig และ fixture เราจะเริ่มพื้นฐานการทำงานขั้นตอนแรกก็คือ เราจะต้องมีแบบแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาตามแบบขั้วที่ติดพื้น jig ลักษณะตรงนี้เราใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ ที่เราเรียกว่า toggle ในการประกอบเป็นขั้วที่ติดกับพื้น jig นะคะ ต่อไปเป็นตัวยึด clamp ตัวยึด clamp จะมีทั้ง F clamp C clamp นะคะ ต่อไปเป็น stopper ตัวหยุดชิ้นงานนะคะ แล้วก็พื้น jig ลักษณะตัวนี้ก็คือการประกอบ jig ได้ 1 ตัวที่จะสามารถนำไปใช้กับเครื่องจักรได้ หลักการออกแบบ jig และ fixture เบื้องต้น แบบที่ 1 ก็คือเราแยกชิ้นส่วนของส่วนประกอบ จะบอกสัดส่วนรูปร่างของชิ้นงานที่ได้ทำการเขียนแบบแยกชิ้นออกมาจากแบบรวม โดยข้อมูลเหล่านี้จะใช้เป็นข้อมูลในการผลิต ข้อมูลในการออกแบบ jig หรือ fixture อีกทั้งยังเป็นข้อมูลในการควบคุมคุณภาพของการผลิตด้วยค่ะ ต่อไปแบบประกอบ เป็นแบบที่บอกรายละเอียดถึงการประกอบชิ้นงานในส่วนต่างๆ การประกอบชิ้นงานสำเร็จ โดยมีรายละเอียดของขนาดต่างๆ ให้เป็นข้อมูลในการผลิตนะคะ แบบพวกนี้เราจะเรียกว่า assembly หรือแบบภาพกำลังประกอบ ซึ่งเราจะสามารถรู้ขนาดสัดส่วนขั้นตอนข้อต่อโครงสร้างไม้ของรูปร่างของเฟอร์นิเจอร์ได้ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเดือย การเข้าไม้ หรืออุปกรณ์ fitting ที่เรานำมาประกอบเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์ 1 ชิ้นนะคะ แบบพวกนี้จะบอกรายละเอียด detail ของขนาดต่างๆ ใช้เป็นข้อมูลในการผลิต ข้อมูลในการออกแบบ jig และ fixture และข้อมูลที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพของการผลิตในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ ขนาดหลักคือขนาดที่มีความสำคัญต่อการวัดเพื่อให้มีความถูกต้องแน่นอน เราจะใช้ในการกำหนดตัวอักษร P หรือ Primary นะคะ ขนาดรองคือขนาดที่มีความสำคัญลดลงจากขนาดหลัก โดยที่ไม่ทำให้เกิดความเสียหาย หรือความผิดพลาดเหมือนกับขนาดหลัก จะใช้ตัวอักษร C หรือ Complementary เป็นตัวกำกับค่ะ การกำหนดตำแหน่งและตัวกำหนดตำแหน่ง ตัวกำหนดตำแหน่งนะคะ หรือตัวหยุดงาน Stopper ทำหน้าที่ในการกำหนดชิ้นงาน ให้อยู่ในตำแหน่งหรือระยะที่ถูกต้อง ตัวป้องกันการใส่ชิ้นงานผิด หรือตัวกันโง่นะคะ เราเรียกว่า Tool Foolproof ทำหน้าที่เป็นตัวรองรับชิ้นงานให้อยู่คงที่ ตัวรองรับชิ้นงาน Support ทำหน้าที่เป็นตัวรองรับชิ้นงานให้อยู่คงที่และต้องมีความมั่นคงแข็งแรงนะคะ การออกแบบจิ๊กและฟิกเจอร์ ผู้ออกแบบต้องมีความรู้เกี่ยวกับ ครูบอกแล้วว่าลำดับขั้นตอนแรกคือต้องอ่านแบบได้ ถ้าเราอ่านแบบได้ 1. การใช้งานของเครื่องจักรก็ต้องเรียนรู้ แล้วก็ใช้การอ่านแบบในการสร้างจิ๊กและฟิกเจอร์เพื่อนำมาใช้กับเครื่องจักร 2. ทิศทางการทำงานของเครื่องจักรนะคะ 3. แรงต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อปฏิบัติงาน และสุดท้ายวิธีการกำจัดการเคลื่อนที่ของชิ้นงานในขณะปฏิบัติงาน ไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนจากตำแหน่งในการใช้จิ๊กและฟิกเจอร์ค่ะ กฎเบื้องต้นสำหรับการกำหนดตำแหน่งจะมีอยู่หลายข้อด้วยกัน ข้อแรกเลย ตำแหน่งและโครงสร้างของตัวกำหนดตำแหน่งนะคะ ชิ้นงานที่จะสัมผัสกับตัวกำหนดตำแหน่งต้องเป็นผิวงานที่ผ่านการขึ้นรูปตกแต่งมาแล้วเท่านั้นนะคะ ตัวกำหนดตำแหน่งของชิ้นงานควรให้มีระยะห่างจากกันให้มากที่สุด แต่ต้องไม่ทำให้ตำแหน่งชิ้นงานผิดพลาดไป เพราะถ้าผิดพลาดจะทำให้เกิดความเสียหายของตัวชิ้นงาน และไม่สามารถประกอบขึ้นรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ 4.2 หลักการออกแบบตัวกำหนดตำแหน่งนะคะ ตัวกำหนดตำแหน่งหรือตัวหยุดงานต้องจับชิ้นงานตามจุดที่กำหนด และต้องไม่ยาวเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้มีเศษชิ้นไม้มาเกาะติด ทำให้การกำหนดระยะชิ้นงานผิดไป และควรออกแบบให้มีที่ว่างตรงมุมที่สัมผัสกับตัวตั้งระยะของชิ้นงานค่ะ ต่อไปตำแหน่งของตัวกำหนดต้องสอดคล้องกับระยะหลัก คือใช้ระยะหลักเป็นระยะของการวัดตำแหน่ง หรือตำแหน่งของตัวกำหนดตำแหน่งนะคะ ต่อไปชิ้นงานต้องชนยึดติดกับตัวกำหนดตำแหน่งโดยใช้มือดัน ใช้สปริง ยางลูกเบี้ยว เครื่องมือกลต่างๆ หรือใช้แรงดึงดูดของโลก gravity เป็นตัวดันให้ติดกับตัวกำหนดตำแหน่งตลอดเวลา เพื่อความเที่ยงตรงของระยะในการกำหนดตำแหน่งค่ะ ต่อไปตำแหน่งของตัวกำหนดตำแหน่งหรือตัวหยุดงานจะต้องอยู่ตรงกันข้ามกับทิศทางของการป้อนตัดและแรงจากเครื่องมือตัด เพื่อให้ชิ้นงานยึดอยู่กับจิ๊กและฟิกเจอร์ตลอดเวลาไม่เลื่อนไหลหนีออกไปทำให้ชิ้นงานไม่เกิดการเคลื่อนที่ค่ะ ชิ้นงานต้องอยู่บนตำแหน่งที่สมดุลระหว่างตัวกำหนดตำแหน่งทั้งสอง ถ้าเป็นชิ้นงานกลมหรือเหลี่ยมที่วางในตำแหน่งพื้นเรียบไม่ได้ ต้องทำตัวกำหนดตำแหน่งพิเศษหรือใช้เฉพาะงาน สรุป เราได้รู้จักความหมายของจิ๊กและฟิกเจอร์ รู้ความสำคัญของจิ๊กและฟิกเจอร์ รู้หน้าที่การใช้งาน รู้องค์ประกอบของการใช้งานและประโยชน์การใช้งานของจิ๊กและฟิกเจอร์ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์สำหรับอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ และการผลิตชิ้นงานเฟอร์นิเจอร์เพื่อทำการส่งออก จิ๊กและฟิกเจอร์จึงถือว่ามีบทบาทสำคัญในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ในระบบอุตสาหกรรมมาก เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนหรือผู้สนใจที่จะเรียนรู้ในวิชาจิ๊กและฟิกเจอร์ ควรศึกษาในเรื่องของการทำจิ๊กและฟิกเจอร์ และการใช้งานของเครื่องจักรให้ชัดเจนก่อนที่จะทำการประดิษฐ์หรือสร้างจิ๊กและฟิกเจอร์เพื่อใช้งานค่ะ ขอบคุณค่ะ